โปรดสดับภาพขอ ธรรมภาคกระแสเสียงเป็นสำเนียง ภาคสำนวนเสียงแหลน สารุปแปรประพันธ์เพิ่มโดยพิมพ์ผ้าพญาเอกสันเสกคัดเลือกเฟ้นเอามาดินว่าเอ้ยเสียง บัดนี้ฟังต่อเนื่องมหาศาสตร์กันที่หกจุลพลที่ย่อโยกเทศนาจะสอนกล่าวถึงตอนพระเขาพระนาเขาทันป่าธรรมคาเพื่อนบ้านสถานห้องว่าท้องถึง ไปหอดเปืองเมืองกว้างสีพี่นักขเลถามถึงบรรพเวทยังพนังไม่ระวังใด ถือก้อนดินและท่อนไม้เขาฟาดนำบ่สงสาร พวกขอทานสู้โศกหกสถานนอดินบ้านเขาลำคาญสิลุมขาพมนากะใจต่างขาสวกข้างเลียนเหลียวเที่ยวไม่ว่าบอนไป เล่ากะมาคิดได้ไพ่มากขันเป็นโยมเดินทางไกลบ่เหมาะสมอันเพศโยมสาวบ้านนำหมอแก่การต้องทรงผ้าสีผ้าขาวเที่ยวทองพุงเพศไพ่บ่ต้องของผ้าวรังสี คิดแต่เพียงน้อเท่านี้ก็ถือเพศที่พามเที่ยวหาถามหนทางวางสิไปในดาวเขานั้นสุมใจเท่าว่าถามเขาก็บอกที่เป็นเพราะกำน้อเก่ากี่ว่าสองลานั้นจองจูง จังแม่นสมมาตรมุงเดี๋ยวดันดุงไพ่พนอมถึงเขาหอมว่านายพาน เขียดสถานหวังหาม อิตาพามมวันว่าสัตตุศิลัดดานไปเจอมาในพานนอหุ่มเท่าพามกุมว่าสันสาย มาในพานมีแต่ตัวหายหายติดใส่พ่อปานเสียง หัวใจเพียสิหมดบังดังสิเป็นลุ่มตองมากะเซวเซวห้องบ่หวยหวนหุ่มเฮาเท่าพามถือไม่เท่าว่าวีนาแขวงหลัง บ่มีฟังนอ เสียงโหมาหลายตัวตินจองเท่าพามห้องห่วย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 ว่าสวยแย่ในละกู ว่า มาบักดำขาบส่วนน้องอีแดงจองทงลายพามยานตายตินหอย คืนต้นน้อยนั่นก็คนเลยปีนขึ้นต้นสนต้นสนนั่นก็หักเลยปีนขึ้นต้นกอกไม่เท่าตอกหัวหมาว่าสีหน้าสีหน้าสี อานิจจาพัมเท่ารุนลานนอยานสันขึ้นไปนั่งสาบันในวอนไหวแล้วจุงคุณ เวชสันดรเอ้ย เจ้าผู้เนาน้ออยู่พุ่นนะพระคุณแพ้ไพศาลแน่เด้อพึกทาจารย์มาถึงในเพิ่งผู้ที่ยันเจ้า ข้าน้อยเป็นคนเฒ่าสมควรตายอ่อนไข่ปลาโอ้ยดีน้อตายอ่อนมาอย่าได้พอขอทอน ให้พรคายนั่นละนาง พระคุณเอ้ยโอ้ย เอ้ยโอ้ยน้อม ข้านั้นเจตบุตรนอหลวงใหญ่มาอดที่ได้ยินเสียงจริงไว้เปียงนอเตรียมยิงกงธนูนอตุงปิงเลี้ยงใส่อกพามเท่า ไม่เอาให้หมดหมอดเท่าพามกอดงาไม่อกแง่ว่าใส่เจม นะโอ้ยเลยนอกูคงตายนอคักแท้ต้องลวงหลอกให้มันกลัว ต้องใส่หัวปัญญาคมเฮ็ดให้สมนอจริงแจ้งออกท้องแดงเนื้อหัวก้อยสิร้องฝอยให้เด็ดขาดห้องตะวาดว่าห่วยห่วยห่วยว่าเศร้า อย่าสุยิง หยุดหยุดเด้อนอหยุดนิ่งนิ่งหยุดไว้ก่อนบักตาขาวฟังเรื่องเล่าก่อนสาแม่กะยาสุเนมานี่เบิ่งให้ดีบักตาใบกูเป็นไผมึงหูบ่บักบ้านนอกบักตากอกกูนี่นอเป็นทั่วไทยพญา ทานว่าพันเมือง ขันมึงเว้าบ่หูเรื่องจิตสัวโคตรต้องจิบหายสู้ต้องตายนอหมดซุ่มโทษประหารยิ่งเป่าคนจังกูแม่นไก่เท่าแต่จิตใจนอกาแกนหมดประเทศเขตแคว้นผู้หารกากะแม่นกู เมืองอยู่ป่าหยังสิหูกูสิบอกให้เอาบุญพระจอมคูณนอสันดอนจากนครแต่โดนแล้วไผกะแซวแซวเอิญอยากทุนเซินให้กับเต้ากูนี่แล้วสิไปเซินทานเท้าให้กับเขาสู่นคร กูจึงได้หีบหอนนำราชสารตาตามบัญชาพระสุนใสสิดวนไปเลี้ยวหอนมึงอย่าวอนนอเรื่องเบิ่งเอาสาบักตาแตกบังปะแดกจุกงานอ้างมาสู้ให้เจ้าย่านกวง พานในฟังตลอดทั่วตัวสันงันงกตกหลุมพามสู้โศกว่าสันสายไหลบ้าขออภัยน้ำตาทานลานคนดงบ่หูหอมยอมผูกมามัดไว้แล้วหาไม่เจ้ากายเกิน นะขึ้นไปคาละวะเอิญเชิญมานั่งป่าใสขออภัยที่ลานผิดจงโผดภายเข้านี้พามได้ที่ก็เลยยำมึงมีกำประมาททานกับบังสารจังสีสินนภัยให้แต่เถือเดียว เดี๋ยวเบื้องนายพันกาขอขมาบังประเดกเท่าพามแยกนายุ่มบะพุ่มปื้มคักกะใจ นี่ละนองุมน้อย นี่ละนอเพิ่นว่าไว้คุณสลาดไผสลาดหากท่านคนเหตุผลซึ่งเศร้ายอมสิเอาตัวพ้น ข้าวอับจนปัญญาใสดำเนินไปให้สมมาตรคนสลาดได้ยกโปคนโง่นั้นเป็นเหยื่อเขา เพิ่นว่าผู้ดีนอบ้านนอกบ่ทอขี้กระจอกอยู่ในเมืองคำที่เพิ่นกล่าวเอานี่จังแม่นเป็นจริงเท่าพามเลี้ยงและเห็นคู่ประเด็นคำตานเสียงในพานน้อยเว้าเน่าน้ำอีกจักบางตั้งให้หลานได้สดใสที่เกินหลวงว่าท่านตาง หลานสิไปเที่ยวล่าสัตว์ป่ามาถวายอย่างเนื้อหลายสารพัดว่าสู้กินให้เต็มเป้งสิกินกวางหรือกินเก่งแนวใดใดบ่อึดอยากฝากใส่ถุงสิ้นย่างว่าทางนาได้อยู่กินน้ำพามได้ฟังตลอดจีนน้ำไหลเฮียหิวหลายอีแม่เอ้ยทั้งย่านตายมัดเขาเห็นปลาแดกบองอยู่ในบังตัดสินใจบ่เนายังกันจำเป็นตาต้องผ่าน ราชการด่วนแท้สิมาดินอยู่บ่เป็น จังว่าการนอไปหนามันยังนาแสนยานล้อนำพัวมักบามันสิซาว่าคำทาง ขอให้เจ้านั้นอ้างบนบอกทางสิไปขอขอบใจที่หวังดีว่าต่อตาเข้านี้โอกาสมีวันหน้า เข้ากลับมาสิทุนทานลาสการนอบใส่ได้สู่บังบาแดง เจตบุตรก็จึงแจ้งที่บอกมาค่าจนไปถึงจุดตาท่านพระฤาษีเฒ่า ให้ไปเนาน้ำทานทำทางอีกต่อยังอยู่ใกล้กะรอหลายทานวดานวง สิขอปวงลงไว้บอนพันไพ่นอสีสองจูบทำนองวาดเบากันนี่บ่ว่าหลาย จุลพลสิหมดมวนมวนบ่มวนก็จำใจมาพ้นสมไพต่อไปจังฟังเรื่องจบสำเนียงเพียงยนจุลพลพลผ่านสามสิบห้าคาถาจารย์อาวสานนอปักไว้ สิลงแล ก่อนละโยมโอ้ยโอ้ยเอ้ย นอม